ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิาว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญอนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจาระสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยืกเจน็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานนี้แบ่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมฌานปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก วิจารณ์ก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดการทึงในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนเหนือเส้นดื สำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือส้นดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์จำมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญ,รญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุขก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวจนินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความอึบอิ่มใจมากเอกคตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่นอันนี้แปลการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาเคื่อาการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตจะจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนจ่ใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะวายวของขี้เมาขี้เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับโฟฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แต่วมีอาการเคริ่มลืมตัวเหมือนหลับสคกครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคล้ายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านทั้งหลายเพืพ่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพื่อรมหยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบหยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพรัดจากฌานม่จึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เคยขึ้นก็จงอย่าสนใจย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมณ์ปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจาร์สินได้เหลือปีติสุขเอกาคาตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าหายใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมหายใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความนิ่งสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเราเน้กว่าพุทธเวลาให้ใจออกเน้กว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะทด้เข้าฌานที่สองเมื่อกณาจิตเข้าถึงฌานนี้สองคำภาวนาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเอิบอิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอนี่เราลืมไปซะแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนาเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่าการของความเผลอแอาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านนั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอาการของชานดีสามนั่นไม่องสองคือเหลือแต่สุขกับเอกเาคตาตัดปีติหายไปอาการของชานดีสองนี่ที่เราจะสังเกตได้งา่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองด้าน,นทางร่างกายจะสังเกตว่าเมี่อการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงปิง่งไม่อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก หอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้เสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโพรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเรียมีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากทานไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีน่นี่มีองค์สองคือมีเอกเข้าตาโกเบขาเอกเข้าตาหมายความปรทรงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุมเบขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมาน,นี้เพื่อประสงค์ทยทานหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสัลิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นบ่าวานนี้ดีกว่าวันนี้าวันนี้เร็วกว่าบ่าวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีคือทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ขอสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีาการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แลอว,วันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอนาปานุสติาตาก,ก,นนก็ตามกรรมาฐานกองอื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรเขา่าง ยังไมตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ้มถ้าอารมณ์กลุ้มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลดีสุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจจิตจบในทานชาั้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมแล้โเบขาคือจิตจะทรงชานสีชานสได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิยานที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานคนดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินัาบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามทีงลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าท่านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้ยาเลยล้าก็ใจจับโดยเฉพาะเวลาที่เราได้ยามือเราถือจอบจอบเราฟันดินหรือเราถากยาจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้ง,งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทังด้านวิปาาัสนาญาณก็อย่าพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยๆแน้วก็แังร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาตีิกาบาสะกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนร้อน ถ้าก็เหนื่อยจัดพอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันที จับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตไมันจะทรงตัวไหมถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทัน้งหลายมันเป็นการดะงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือกณนิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปและความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจากบาในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่เกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็จยถามวมาทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาักการอยู่ในถ้ำผมทำมาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุมคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบกควรใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขย่าไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ำไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางในการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนนีผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีผมทํางานเหนื่อยๆนี่ไม่ดีดกําลังเหนื่อยหอบแฮกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกคือต้องฝึกแบบนี้เวลาทํางานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทําแบบนั้นระวังนะย่ายใ,ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ใต้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายๆใครจะว่าอย่งไงก็ช่างประเดี๋ยวหนึ่งเราก็รุกไปทำงานของเราใหม่ในประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี่ย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเอะอะวุ่ยวายเราย่องเข้าไปกใกล้ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปกใกล้ทำตามองเหมอดูอะไรักก็ช่าง จิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สดูที่ว่ามันํำคาญในเสียงไหมถ้าทำอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทำเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขานำคาญเปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กําหนดอนาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสี่เท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นเด็กก็เออะวยวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิเทีขยายเสียงแผ่นเสียงแบบไขาลานต่อมาผ่านเสียงเดียวเราสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กกี่โพกวกหนึ่งเล่นมันก็เถียงกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สดเสียงนั้นดันเวรังแววน้อยลงมาทีท,ทีจนกรทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยนีใ่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงไดนยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถึงว่าเราพอใจเมื่อใดก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการถึงการฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ททำได้ไมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน ยมตันพระอาราหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาราหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาพ่วนเปิ่งเขามันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจธารมณ์คำว่าอนิจธารมณ์กันได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับตัวกำลังของสมาธิคิดว่าใครว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาด่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดด่านี่ไม่เห็นจะมีกาการหน้าเรื่มใสตรงไหนดา่าทรงเด็ชโดยไร้เหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอยา่าโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะและต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสีัยใหม่ถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว เจรด้ก็ช่างเจ้าว่าก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ถี่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งพิพานโดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักฟื้นูจิตระับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ที่หลังก็มาพยายามหาทางระง,งับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระง,งับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภและคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระง,งับได้ทุกอย่างแต่เมรม์หนักเมื่ออารมณ์จิตเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบสกการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขณะที่มีบุคคลเขายั่วให้กโกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไลมันก็โผล่มาดนงานเราเหมือนนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชั้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผยคิดว่าเราเป็นพระอาหารหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กำลังฝึกผมคิดว่าเอ๊ะนี่เราเป็นพระอาหารหันต์ใชแล้วุเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ด้ยว,ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานเข้ากำลังใจตกลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนนหนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กำลังฌานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นฌานโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ช้าเราก็สามารถจะห้ามหันให้มันให้พินาศได้โดวยไวน่องเขวิปสันายาน อละวันดาท่านทั้งหลายมองดูวเวลาให้นมา่หมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวตะเพียงเท่านี้